ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 13 คุณชายหวังให้เจ้า เจ้าก็เก็บไว้เถิด เถียนหลี่เจิ้งไม่แยแสเงิน แค่หยิบมือ5 ตำลึงนี้หรอก แต่กำชับม่อเสี่ยวม่อแทนว่า เจ้ารับปากคุณชายหวังว่าจะพับนกอะไรนั่น เจ้ารีบไปซื้อกระดาษที่ร้านเครื่องเขียน มาพับให้คุณชายเถิด พับให้สวยหน่อย คุณชายหวังต้องดีใจมากแน่ เจ้าค่ะท่านปู่ ม่อเสี่ยวม่อกำลังจะเก็บเงินเข้าสาบเสื้อ มือใหญ่ที่มีเส้นเลือดปูดโปนก็ยังถุงเงินในมือของนางไป ใหญ่เท่าเถียน หัวฟัดหัวเหวี่ยงขึ้นเสียงว่า ท่านพี่ ท่านให้เงินนางเด็กนี่เยอะแยะขนาดนี้ได้เช่นไร ท่านต้องการให้นางซื้อกระดาษให้แค่ไม่กี่หวนก็พอแล้ว ท่านหาเงินพวกนี้มาอย่างเหนื่อยยาก จะให้นางเด็กเหลือของแบบนี้ไม่ได้ เอามานี่ เถียนหลี่เจิ้งแย่งถุงเงินกลับมาจากมือของยายเฒ่าเถียน ด่าทอนางว่า เจ้าจะไปรู้อะไรนางแก่ไม่รู้ความ ต่อไปเจ้าเลิกเรียกตายาว่าเด็กเหลือขอได้ไหม นางเป็นหลานสาวสุดที่รักของข้า อย่าไปสนใจย่าของเจ้า เอาไป เถียนหลี่เจิ้งยืนถุงเงินให้ม่อเสี่ยวม่อถลึงตาใส่ยายเฒ่าเถียน เงินนี่คุณชายหวังให้ต้ายาแล้ว เจ้าจะมาแย่ง มีกลัวขายหน้าถือ ยายเฒ่าเถียนยืนตะลึง เมื่อครูท่านพี่พูดว่านางเด็กคนนี้เป็นหลานสาวสุดที่รักของเขาเช่นนั้นถือ ท่านพี่กับหวังจานซื่อหารือเรื่องแต่งงานแล้วหรือ จะทำอย่างไรดี อ๋อต้ายา เจ้าไปซื้อที่เมืองตะวันตกของที่นั่นดี หากเห็นเสื้อผ้ารองเท้าสวยๆก็ซื้อให้ตนเองเสีย เจ้าดูชุดที่เจ้าใส่ตอนนี้สิ เหมือนเด็กชุดผู้หญิงใส่ที่ไหนกัน เถียนหลี่เจิ้งใส่หน้า หากไม่ใช่เห็นด้วยต้ายา แต่งตัวซอมซ่อ วันนี้อาจตกลงเรื่องแต่งงานของต้ายากับคุณชายหวังไปแล้วก็ได้ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านปู่มอเสี่ยวมอสยะยิ้ม ยามนี้รังเกียจที่นางแต่งตัวไม่ดีแล้วหรือ มันเป็นด้วยพวกเจ้าทั้งนั้น อับอายขายหน้าเกี่ยวอะไรกับนาง ไปเถิด ปู่จะไปหาดูคัมภีร์อี้จริง ที่เก็บเอาไว้เป็นอย่างดี เอาไว้ตั้งชื่อให้ ต่อไปชีวิตของเจ้าจะได้ดีขึ้น เถียนหลี่เจิ้งกระหยิ่มยิ้มย่อง ยามนี้เพิ่งคิดจะตั้งชื่อให้นาง มอเสี่ยวมอไม่แปลกใจเลยจริงๆ คิดจะหลอกใช้นางอย่างนั้นหรือ วันนี้เห็นนางกับคุณชายน้อยสกุลหวังสนิทสนมกัน จึงต้องการให้นางประจบใต้เท้าหวังท่านนั้นละสิ ฝันไปเถิด ต้องการให้นางแต่งงานกับเด็กคนนั้น เห็นนางเป็นเด็กอายุ3 ขวบหรือ หากนางจะแต่งก็จะต้องแต่งกับบุรุษที่สุขุมลุ่มลึกอย่างหลี่เว่ยเทียน แต่งงานกับเด็กมันใช่เรื่องที่ไหนกัน ท่านพี่ ใหญ่เท่าเถียนมองม่อเสี่ยวม่อ ยัดเงินเข้าสาบซะด้วยความปวดใจ อยากจะเข้าไปแย่งมาอีกครั้ง ตั้ง5 ตำลึง ท่านพี่ใจใหญ่เกินไปแล้วจริงๆ นางแพทย์สยาคอยดูเถิด ดูสิว่าเขาจะจัดการเจ้าเช่นไร ไปสิ เถียนหลี่เจิ้งเห็นยายเฒ่าเถียนตีหน้ายักษ์ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน จึงออกแรงผลักนางยายเฒ่าเถียนถูกผลักจนเกือบล้ม เมื่อทรงตัวได้แล้วก็เห็นม่อเสี่ยวม่อกำลังยิ้มย่อง ไฟโทสะก็สุมอยู่ในอก ต้องการเฉือนนางทั้งเป็นอย่างยิ่งม่อเสี่ยวม่อไม่สนว่ายายเฒ่าเถียนจะเกลียดนางแค่ไหน นางไม่ต้องการอยู่บ้านหลังนี้แม้แต่ชั่วขณะเดียว คนสกุลเถียนมีคนไหนดีบ้าง นางประจบเอาใจเด็กน้อยคนนั้น ก็แค่ต้องการให้ชีวิตของตนเองกับแม่ และก็น้องสาวดีขึ้นสักหน่อยเท่านั้น จนตอนนี้นางคิดไม่ออกว่าจะพาแม่กับน้องสาวสองคน ออกไปจากสกุลเถียน และจะขึ้นทะเบียนใหม่ได้อย่างไร นางหลอกใช้คุณชายหวังเป็นเรื่องจริง ดูจากปู่ของนางวันนี้ก็เปลี่ยนท่าที หากไม่ใช่คุณชายหวัง ปู่นางจะดีขึ้นขนาดนี้หรือ นางต้องพยายามแทบตายเพื่อประจบคนนี้คนนั้น สู้ใช้ชีวิตของตนเองจะดีกว่า มีหนำซ้ำนางรับปากกะหรี่ไว้เทียนเอาไว้แล้วว่าจะรับทารกมาให้แม่ของนางช่วยเลี้ยงดู หากอยู่ในสกุลเถียนไม่มีทางทำตามสัญญาได้แน่ ต่อให้คุณชายหวางคอยดูแล แม่ของนางก็จะเอาทารกกลับมาเลี้ยงที่บ้านสกุลเถียนไม่ได้อยู่ดีมอเสี่ยวม่อคนนี้หากรับปากคนอื่นแล้ว จะต้องทำให้ได้ ท่านปู่ เช่นนั้นข้าจะรีบไปซื้อกระดาษในตัวเมืองนะเจ้าคะ รีบไปเถิด เถียนหลี่เจิ้งโบกมือ แต่ก็กำชับด้วยความห่วงใยว่า ระวังตัวด้วย มอเสี่ยวม่อเหยียดปาก เอ่ยคำขอบคุณจากนั้นก็ตรงดิ่งกลับห้อง ในเมื่อตนเองมีเงินแล้ว แน่นอนว่านางจะพาแม่กับเอ้ยาไปเดินเล่นในเมืองด้วย ซื้อของที่ต้องการกิน ซื้อเสื้อผ้าสักชุดสองชุดกลับมา มีเงินอยู่ในมือนางจะใช้จ่ายอย่างไร เถียนหลี่เจิ้งก็ไม่ว่านางเป็นแน่ เมื่อเข้าห้อง ท่านแม่กำลังปะเสื้อตัวเก่า เอยากำลังหยอกล้อซานยา ท่านแม่เลิกปะได้แล้ว วันนี้เราจะไปในตัวเมืองกัน ไปในเมืองทำไม ไปซูฉินเงยหน้าขึ้นถาม ท่านปู่ให้เงินข้า ให้ข้าพาทุกคนไปซื้อเสื้อผ้าสักชุดสองชุดสะใภ้และสกุลหานเมื่อได้ตัดชุดเสร็จไวปานนั้น เสื้อผ้าพวกนี้ปะซ้ำแล้วซ้ำเล่าใส่ไม่ได้อีกแล้ว ปู่ของเจ้าให้เงินเจ้าหรือ พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกชัดๆ ทำไมวันนี้ถึงได้ดีกับต้ายาแบบนี้ ใช่เจ้าค่ะดูสิตั้ง5 ตำลึง พอให้เราซื้อแล้วมอเสี่ยวม่อล้วงเงินออกมาให้แม่ของตนดู ตายอย่าเจ้าบอกแม่มา ทำไมปู่เจ้าจึงให้เงินมากมายขนาดนี้ ไปซูฉินไม่ได้เห็นเงินมากมายขนาดนี้มานานแล้ว น้ำเสียงเจือความตื่นเต้น เจ้าทำอะไรกันแน่ ไม่มีอะไร ก็แค่ข้ารู้จักกับคุณชายน้อยสกุลหวาง ท่านปู่เลยดีใจเจ้าค่ะ มอเสี่ยวม่อพูดยิ้มยิ้ม เช่นนั้นคุณชายหวางก็ชอบเจ้ามากใช่ไหม น่าจะใช่ มอเสี่ยวม่อพยักหน้า แต่นางไม่คิดว่านางจะแต่งงานกับเขาหรอก ไปซูฉินไม่พูดอะไร ที่จริงนางรอคอยวันนี้มานานแล้ว เพียงแต่เมื่อเห็นต้ายาเฉยชา ไปซูฉินจึงรู้สึกว่าลูกสาวคนนี้กำลังขุ่นคิดอะไรอยู่ พี่สาวจะพาพวกเราไปซื้อของในตัวเมืองจริงๆหรือ เอยากกระโดดลงจากเตียงพุ่งเข้ากอดม่อเสี่ยวม่อด้วยความดีใจ ท่านพี่ ท่านพี่สุดยอดจริงๆ เอาของกินมาให้แม่กับข้าไม่พอ จะซื้อเสื้อใหม่ให้พวกเราอีก มีท่านพี่ช่างดีจริงๆ เอยอย่าไม่คิดไม่ฝันว่าตนเองจะได้กินอิ่ม มีเสื้อผ้าใหม่ให้สวม ฉะนั้นเราก็รีบไปกันเถิด ข้าไม่เคยเข้าไปในเมือง ได้ยินว่าที่นั่นคึกคักเจริญยิ่ง นั่นสิ เราเข้าไปในเมืองกันเถิด มอเสี่ยวม่อบีบแก้มเอยาหน้าระรื่น ท่านแม่เราไปกันเถิดเจ้าค่ะ เอยาไปลากแม่ของนาง เจ้าหล่อแม่งเก็บของครู่เดียว ไปซูฉินมองตะกร้าเก่าๆลง ต้องการไปค้นเสื้อผ้าที่พอดูได้มาเปลี่ยนสักหน่อย ในเมื่อไปเจตนาของท่านพ่อ นางก็จะไปกับต้ายา หากต้ายาได้แต่งงานกับคุณชายสกุลหวาง นางแต่งตัวเช่นนี้ก็ไม่เหมาะสม ควรซื้อเสื้อผ้าที่ดูดีหน่อยแล้ว ท่านแม่ไม่ต้องหาแล้ว ในตู้มีเสื้อผ้าดีๆเสียที่ไหน ก็ไปแบบนี้แหละ มอเสี่ยวมอเข้าไปอุ้มซานยาบนเตียง ก็จริง ไปซูฉินเห็นเสื้อผ้าเก่าๆที่วางซ้อนกันเป็นระเบียบในตู้ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็มีค่าเท่ากัน ไปกันเถิด ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กัน เอยากกระโดดโลดเต้นออกจากห้อง อย่างเจียหลงเห็นบ้านไปซูฉินจะออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ก็ถลึงตาจนแทบทะลุออกนอกเบ้า ซื้อเข้าไป ซื้อเข้าไปเถิด นางจะไปบอกให้สามีรับเถียนห้วยลูกชายของนางกลับมาเดี๋ยวนี้ เมืองซีเจิ้งห่างจากหมู่บ้านซีซันไม่ไกลเหลือแค่ครึ่งชั่วยามก็ถึงแล้วไม่หนำซ้ำ พวกนางก็มีเงินแล้ว ยังต้องเดินเสียที่ไหนกัน เรียกรถมาที่แล่นผ่านไปส่งก็ถึงตัวเมืองแล้ว ในเมืองหน้าร้านรวงทั้งหลาย มีป้ายชื่อบกสะบัด กลายเป็นภาพอันคึกคักของท้องถนน ผู้คนที่จับจ่ายใช้สอยเดินขวักไขว่ข้างทางเต็มไปด้วยเสียงตะโกนเรียกลูกค้าครึกครื้นยิ่งนัก มีคนหาบถังหูลู่กู่ร้องว่า ถังหูลู่ ถังหูลู่รสเปรี้ยวอมหวาน พี่สาว ข้าอยากกินถังหูลู่ เอออย่าพูดพลางถึงมือม่อเสี่ยวม่อ ได้สิ พี่จะไปซื้อให้เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ ม่อเสี่ยวม่อเรียกเถ้าแก่ถังหูลู่ที่เดินผ่านไป รอเดี๋ยว เถ้าแก่ถังหูลู่ไม้ละเท่าไหร่ ไม้ละ2 หวน ข้าขอ2 ไม้ ม่อเสี่ยวม่อยื่นเงิน4 หวนให้เถ้าแก่ถังหูลู่ ม่อเสี่ยวม่อรับถังหูลู่มา2 ไม้ ไม้หนึ่งยื่นให้เอ้อยา อีกไม้หนึ่งยื่นให้ท่านแม่ ท่านแม่กินสิ ข้าไม่ใช่เด็กเสียหน่อย จะกินเจ้านี่ไปทำไม เจ้ากินเถิด ไปซูฉินส่ายหน้า แต่ข้าไม่ชอบกินเจ้านี่ เสือให้ท่านแล้วก็กินเถิด ในยุคปัจจุบันถังหูลู่ไม่ถือว่าเป็นอาหารเลิศรสอะไร แต่มันเลอค่าในสมัยโบราณมากเชียว ตายา แม่รู้ว่าเจ้าห่วงแม่ แต่แม่ไม่ต้องการจริงๆ เจ้ากินเถิด ไปซูฉิน มองถังหูลู่สีแดงชุ่มฉ่ำ กลืนน้ำลายพูดพลางผลักออก ท่านแม่ ข้าไม่ต้องการจริงๆ เมื่อก่อนข้าเคยกินมาเยอะแล้ว มอเสี่ยวมอโพลงออกมาโดยไม่ทันคิด กินเยอะ ไปซูฉินมองม่อเสี่ยวม่อนางไปกินถังหูลู่ยามใด คือว่าม่อเสี่ยวม่อไม่รู้จะกลบเกลื่อนเช่นไร ใบหน้าแดงเรื่อ ยามเด็กนางกับน้องชายชอบกินถังหูลู่เหมือนกัน ทุกครั้งที่แม่เลิกงานกลับมา ต้องเดินผ่านถนนคนเดิน มักจะซื้อกลับมาให้ทั้งสองคนละไม้ พอโตขึ้นก็ไม่ชอบกินเจ้านี่อีกเลย ทุกคนไม่กิน เช่นนั้นให้ข้ากินเถิด ถังหูลู่อร่อยเหาะเชียว เอ่ยอย่าเคี้ยวถังหูลู่ในปาก ยื่นมืออีกข้างออกมา เจ้าจะกินอีกหรือ ข้างหน้ายังมีของอร่อยอีกเยอะ เจ้ากินถังหูลู่เยอะแบบนี้ มิกลัวท้องอืดหรือ เดี๋ยวเจ้าจะกินของอร่อยไม่ไหว มอเสี่ยวม่อรีบยื่นถังหูลู่ในมือให้แม่ของนาง ท่านแม่กินเถิด ทายา ไปซูฉินต้องการเรียกม่อเสี่ยวม่อ แต่ม่อเสี่ยวม่อจูงมือเอ้ยยาเดินไปข้างหน้า ไปซูฉินมองแผ่นหลังของม่อเสี่ยวม่อ ตายาของนางทำไมไม่เหมือนตายาคนก่อน เกิดอะไรขึ้นกับลูกของนาง ยายจึงเปลี่ยนไปมากมายขนาดนี้ ลูกที่นางคลอดออกมาเอง นางรู้จักดีที่สุด ตายาก่อนหน้านี้เป็นเด็กกตัญญู ตายาในตอนนี้ก็กตัญญูเช่นเดิม แต่นางกลับอึดอัดเล็กน้อย อธิบายไม่ถูก รู้สึกได้ว่าเวลานางกับตายาอยู่ด้วยกัน มันขาดความรู้สึกสนิทชิดเชื้อ ตายาดีกับนาง เราก็เป็นหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เอยากินถังหูลูกในมือจนหมดภายในไม่กี่คำ เมื่อเห็นทุกหนทุกแห่งของอร่อยเต็มถนน ทุกครั้งที่เห็นของกิน เอยาจะเซาซีให้หม้อเสี่ยวหม้อซื้อให้นาง ตั้งแต่ซาลาเปาจนไปถึงขนมซูปิง ขนมเปี๊ยะ ลิ้มลองไปทีละอย่าง หลังเดินทั่วถนนทั้งเส้นแล้ว เอยาก็ลูบท้องกลมกลึง พร้อมกับพูดว่า ท่านพี่ ข้าอิ่มจังเลย เจ้าตะกะจริงๆ มอเสี่ยวมอเห็นหน้าตาระรื่นจากการกินจนอิ่มหนำของเอ้ยา ก็แตะจมูกของนางพูดเบาๆว่า ข้าว่าคืนนี้จะไม่ต้องกินข้าวแล้ว ไปซูฉินอุ้มซานยาพูดกับม่อเสี่ยวม่อ ตายาสายแล้ว มีร้านชุดสำเร็จอยู่ร้านหนึ่ง เราไปดูเสื้อผ้ากันเถิด ไปกันเถิด เราไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กัน มอเสี่ยวม่ออุ้มเอ้ยยาขึ้นอุทานออกมาว่า นี่เหมือนจะหนักขึ้นนะ เอยยาไม่รู้สึกกระดากอายเลยสักนิด กอดคอม่อเสี่ยวม่อพลางหัวเราะคึกคัก นางโตขนาดนี้แล้ว ไม่เคยมีวันไหนที่อิ่มใจเท่าวันนี้มาก่อน กินตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนน สำท่านพี่พานางไปซื้อชุดใหม่อีก ช่างมีความสุขเหลือเกิน จะไม่หนักได้หรือ เด็กคนนี้กินไปต้องเท่าไหร่ เจ้ายังตามใจนางอีก ไปซูฉินยิ้ม แม้ต้ายาจะแตกต่างจากเมื่อก่อนไปบ้าง แต่ความรักที่มีต่อน้องสาวไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด เอออยากต้องการกินอะไรก็ซื้อให้ นางห้ามไม่ได้เลยคิดดูแล้ว เด็กสองคนช่างน่าสงสาร ตั้งแต่พวกนางเกิดมาจนถึงยามนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าเมือง เห็นอะไรก็น่ากิน เป็นความตั้งใจของต้ายา ที่อาศัยความสามารถของตนเองผูกมิตร กับคุณชายนอนบ้างหวานจานซื่อ จึงมีโอกาสได้เงิน5ตำลึงจากท่านพ่อเข้าเมือง มาซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่สัก2-3ชุด เงินได้มาจากคุณชายหวางนางก็ใคร่ครวญแล้วว่าใช้เงินพวกนี้เสียดีกว่า เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ท่านแม่ต้องเอาเงินกลับมาเป็นแน่ หากเป็นแบบนี้สู้ให้ลูกๆได้กินอะไรซื้อสิ่งของตามใจชอบจะดีกว่า กระโดดโลดเต้นจนมาถึงร้านขายชุดสำเร็จ ขณะที่กำลังจะเข้าไป ก็ถูกเด็กรับใช้ของร้านไล่อย่างรังเกียจ ไปไปไปเจ้าพวกขอทาน จะมาขอทานก็ไปขอที่อื่น อย่ามาเกะกะร้านค้าขาย เด็กรับใช้อย่างเจ้าช่างตาต่ำดูถูกคนอื่น ผู้ใดว่าเรามาขอทานกัน พวกเรามาซื้อของ จะค้าขายไหม มอเสี่ยวม่อโมโหตวาดด่าเสี่ยวเอ้อของร้านเสียงดัง ซื้อเสื้อผ้าหรือ อย่างพวกเจ้ามีปัญญาซื้อชุดในร้านนี้ด้วยหรือ เสียงของเด็กรับใช้เบาลงเรื่อยๆ เขาเห็นเงินลายหูลายตาในมือของม่อเสี่ยวม่อแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มแย้มต้อนรับแขกทันที ก้มตัวลงเชื้อเชิญม่อเสี่ยวม่อ เชิญข้างในเชิญข้างใน เมื่อครู่ข้าน้อยตาต่ำเสียมารยาทกับท่าน ท่านต้องการได้ชุดแบบใด ดูได้ตามสบาย หากถูกใจลองใส่ได้เลย ราคาของร้านเรายุติธรรมแน่นอน มอเสี่ยวม่อเงยหน้ามองชุดหลากสีสันและรูปแบบแตกต่างกัน ที่แขวนอยู่เต็มร้าน มีทั้งราคาถูกและแพง จึงพูดว่า ราคายุติธรรมทีเดียว มีแต่เจ้านี่แหละ ที่ไร้คุณธรรม ข้าน้อยยอมรับผิดแล้ว คุณหนูอย่าถือสาข้าน้อยเลย อย่าถือสาข้าน้อยเลย เด็กรับใช้ขอโทษขอโพยไม่หยุด สายตาเหลือบมองเถ้าแก่ ที่โต๊ะเก็บเงินกลัวเถ้าแก่จะรู้เรื่อง เช่นนั้นต้องแย่แน่ๆ ตายาก็ช่างเถิด ไปซูฉินยืมหม้อเสี่ยวหม้อ ไม่ต้องการให้นางถือโทษโกรธเคือง เอาเถิด เช่นนั้นเจ้าก็ไปหยิบชุดมาให้ข้ากับแม่ข้า แล้วก็น้องสาวของข้าคนนี้ลองหน่อย ขอชุดที่ดีที่สุด มอเสี่ยวม่อเห็นชุดที่แพงที่สุดของร้านก็แค่ตำลึงเดียว ชุดที่ดีที่สุดของเด็กก็แค่ไม่กี่ร้อยเหวิน คิดว่าเงิน5 ตำลึงเก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์ ใช้มันให้หมดเสียเลยจะดีกว่า ได้เลยเจ้าค่ะ เด็กรับใช้ได้ยินว่าลูกค้าใจใหญ่ขอชุดที่ดีที่สุด จึงรีบไปหยิบเสื้อผ้า ต่อไปเขาต้องระวังเรื่องการปฏิบัติตัวกับลูกค้าสักหน่อย มิฉะนั้นหากล่วงเกินลูกค้าเข้า เถ้าแก่ต้องหักเงินเป็นแน่ ที่จริงเมื่อมาคิดๆดูแล้ว เขาตาต่ำไปเอง มีขอทานที่ไหนจะย่างกรายเข้ามาในร้านกัน คนที่เดินเข้ามาข้างใน ต่อให้แต่งตัวมอซอ ก็ต้องเป็นคนมีเงินแน่นอน เด็กรับใช้ได้รับบทเรียนแล้ว ฮูหยินกับคุณหนูทั้งสองผิวขาวมาก รูปร่างงดงาม คุณหนูทั้งสองใส่สีชมพูกับสีฟ้าคราม ดูสวยไม่เบา ฮูหยินสวมสีม่วงก็งามสง่าเช่นกัน ฮูหยินกับคุณหนูทั้งสอง เข้าไปสวมชุดดูได้เลยเจ้าค่ะ ลองดูแล้วข้าน้อยจะพูดถูกหรือไม่ หากไม่สวย ค่อยเลือกแบบอื่น ให้ฮูหยินกับคุณหนูเลือกใหม่ เด็กรับใช้ประคองชุดที่แพงที่สุด3ชุด พร้อมกับแนะนำม่อเสี่ยวม่อ เสื้อผ้าของน้องข้าเล็กไปหน่อย มอเสี่ยวม่อหยิบชุดสีฟ้าครามขึ้นมาทับกับตัวของเอ้ยา ไม่เล็กแล้ว ชุดที่ข้าหยิบมาเผื่อขนาดแล้วข้ารู้ว่าเด็กโตไวใส่แค่ไม่กี่ปีก็คงเล็ก จึงหยิบขนาดที่ใหญ่กว่าตัวมาเล็กน้อย หากว่ายังเล็ก หยิบขนาดที่ใหญ่กว่านี้ มันจะไม่ลากพื้นหรือสกปรกไม่พอยังจะขาดง่ายอีก จะสิ้นเปลืองกว่าเดิม เด็กรับใช้บอกเราอย่างชำนิชำนาญ เสื้อผ้าของเด็กใส่ปีสองปีก็นับว่าไม่เลว อีกอย่างหากใส่เสื้อผ้าไม่พอดีตัว สวมแล้วก็ดูไม่สวย หากซื้อแล้วไม่ได้ใส่จำต้องรอให้ใส่ได้จึงจะได้ใส่หรือ ชุดนี้จึงเหมาะสม ให้น้องสาวของท่านใส่ปีสองปี ไม่มีปัญหาแน่นอน ข้าไม่ได้หมายความว่าชุดยาวไม่พอ ข้าหมายถึงว่ารอบเอวเล็กไป มอเสี่ยวม่อชี้บริเวณเอวของชุด น้องสาวข้ากินจุนัก คิดว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งคงอ้วนขึ้น เจ้าช่วยหยิบชุดที่ขนาดเอวไม่เล็กเท่านี้ มาให้น้องสาวข้าลองสวมหน่อย เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เด็กรับใช้เพิ่งเข้าใจความต้องการของลูกค้าเดี๋ยวนี้เอง เดาว่าเมื่อก่อนครอบครัวนี้ต้องยากจนข้นแค้น ยามนี้มีเงินขึ้นมาบ้าง จึงเข้าเมืองมาซื้อเสื้อผ้า เห็นมุมปากของเด็กหญิงที่อายุน้อยที่สุดยังเปื้อนเศษขนม ท่าทางคงไม่ได้กินของอร่อยมานานมาก วันนี้เขาได้เรียนรู้แล้วว่ายามแนะนำเสื้อผ้าเด็ก ไม่เพียงแต่ต้องคำนึงถึงความสูงของเด็ก หากฐานะทางบ้านดียังต้องคำนึงด้วยว่าเด็กจะอ้วนขึ้น เด็กรับใช้หยิบชุดที่มีความยาวเท่ากัน ขนาดเอวใหญ่กว่าบนชั้นวางสินค้าขึ้นไป ยื่นไปตรงหน้าหม้อเสี่ยวหม้อ แล้วชุดนี้ ก็ได้อยู่หรอก แต่สีนี้มาดูล้าสมัยไปหน่อย มอเสี่ยวหม้อไม่ค่อยถูกใจสีน้ำตาลมากนัก มีชุดสำเร็จแบบอื่นอีกหรือไม่ ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ เด็กรับใช้ส่ายหน้าพูดกับหม้อเสี่ยวหม้อว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ร้านเรามีบริการสั่งตัด ท่านชอบผ้าสีแบบใด ร้านของเราตัดตามรูปแบบที่ท่านโปรดปรานได้ ตามที่ท่านต้องการ ไม่ดีกว่า เรามาวันนี้ก็เพื่อซื้อชุดสำเร็จ สั่งตัดต้องใช้เวลา เช่นนั้นก็หยิบสองชุดนี้ให้น้องข้าเถิด มอเสี่ยวหม้อกวาดตามองชุดสำเร็จในร้าน ไม่มีชุดที่เหมาะสมกับเอ้ยยาแล้วจริงๆ ได้เจ้าค่ะ เดิมทีเด็กรับใช้คิดว่าลูกค้าไม่ถูกใจ ไม่คิดจะบอกว่าขอสองชุดอย่างรวดเร็วฉับไวเช่นนี้ เชิญห้องนั้นเจ้าค่ะ ดูสิว่าสวมแล้วจะสวยหรือไม่ ม่อเสี่ยวม่อถือชุดของคนทั้งสามคน พูดกับแม่ของนางว่า ท่านแม่เข้าไปเปลี่ยนชุดกันเถิด ในห้องลองชุดนับว่าเถ้าแก่ใส่ใจมากทีเดียว มีหวีวางอยู่ข้างกระจก มีแป้งสีชาบริการให้ลูกค้าแต่งหน้าแต่งตา ใช้ได้ทีเดียว ถือว่ากิจการดีขนาดนี้ มีหัวคิดทางการค้านี่เอง เออยามานี่ แม่จะหวีผมให้เจ้า เดี๋ยวใส่ชุดใหม่จึงจะสวย ไปซูฉินหยีหยิบหวีบนโต๊ะ ขึ้นพังกวักมือเรียกเอยา ขอบคุณเจ้าค่ะท่านแม่ เอยาวิ่งไปยืนหน้ากระจก มองกระจกแล้วเช็ดเศษขนมตรงมุมปากทิ้ง มองไปซูฉินในกระจกเอ่ยปากถาม ท่านแม่ วันนี้มีความสุขไหมเจ้าคะ มีความสุขสิ ไปซูฉินยิ้ม มอเสี่ยวม่อเปลี่ยนชุดทั้งซับในและชุดนอก เมื่อได้ยินบทสนทนาของแม่กับเอ้ยยานางก็ยิ้มออกมา โยนชุดเก่ามอซอลงในตะกร้า ตายา ชุดยังดีอยู่เจ้าทิ้งไปทำไม ยังใส่ได้นี่นะ ไปซูฉินรีบรุดเข้าไปเก็บชุดเก่ากลับมา ท่านแม่ไม่เอาแล้ว เก่าขนาดนี้จะเอาไปอีกทำไม มอเสี่ยวม่อแย่งชุดกลับมา โยนใส่ตะกร้าอีกครั้ง เจ้าเด็กคนนี้เพิ่งสุขสบายนิดเดียวก็ไม่เอาชุดเก่าแล้ว หากสักวัน ไปซูฉินไม่พูดต่อ นางกังวลว่าหากการเกี่ยวทองระหว่างต้ายากับคุณชายหวังไม่สำเร็จสกุลเหียนต้องริบชุดใหม่เหล่านี้กลับไปแน่ พวกนางจะต้องใส่ชุดเก่าพวกนี้อยู่ดี เก็บติดตัวไว้จะดีกว่า ต่อให้เก่าเย็นอย่างน้อยก็มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกาย มอเสี่ยวมอเห็นแม่ของนางเข้าไปเก็บของก็ไม่ห้ามปรามอีก ท่านแม่ไม่ต้องห่วง ขอเพียงมีข้าอยู่ ข้าไม่ปล่อยให้ทุกคนกลับไปใช้ชีวิตกินไม่อิ่ม นอนไม่อุ่นแบบเมื่อก่อนอีกแล้ว ข้าสัญญา มือที่กำลังจะเก็บเสื้อผ้าของไปซูฉินหยุดชะงัก ทำไมต้ายามั่นใจขนาดนี้ นางหันหลังไปเห็นแววตาหนักแน่นของต้ายา ไปซูฉินก็ค้นพบว่าต้ายาคนตรงหน้า ไม่ใช่ต้ายาคนเมื่อก่อนอีกแล้ว แม่เชื่อเจ้า ไปซูฉินชักมือที่กำลังเก็บเสื้อผ้ากลับมา น้ำตาคลอเบ้า ท่านแม่อย่าร้องเลย ข้าพูดแล้วไม่มีทางกลับคำแน่นอนเจ้าค่ะ มอเสี่ยวมอเห็นแม่ของนางร้องไห้ คิดว่าซาบซึ้งใจจึงเข้าไปกอดนางเอาไว้ ไปซูฉินอยากจะถาม แต่ก็กลืนคำพูดลงคอไป ไม่ว่าตายาจะเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเมื่อก่อนเช่นใด นางก็เป็นลูกสาวของตนอยู่ดี เมื่อก่อนนางต้องการพึ่งพาต้ายา เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ในสกุลเทียน ตอนนี้ต้ายาทำได้แล้วยายนางต้องลังเลว่าต้ายาจะแตกต่างจากเมื่อก่อนเล่า สามแม่ลูกเปลี่ยนชุดใหม่เสร็จแล้ว ชุดเก่าถูกหม้อเสียหม้อโยนทิ้งทั้งหมด ยามที่ออกมาเด็กรับใช้ไม่อยากจะเชื่อสายตา นี่ใช่คนที่เพิ่งเข้าไปเมื่อครู่หรือ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งจริงๆ พอฮูหยินกับคุณหนูสวมชุดท่านของเราแล้ว ลักษณะท่าทางเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เด็กรับใช้เห็นมีคนแน่นร้าน จึงไม่อาจพูดได้ว่าแม้แต่ฮูหยินขุนนางชั้นสูง ก็เทียบไม่ได้ จะทำให้คนอื่นไม่พอใจ ขอบใจมาก มอเสี่ยมอก็คิดว่าเสื้อผ้าสำคัญเหลือเกิน ทางที่นางก็เป็นหญิงสาวงดงามมากทีเดียว เมื่อสวมชุดเก่าซอมซ่อ มันบดบังความงามของนางจนหมดสิ้น เมื่อสวมชุดใหม่ ไม่ว่าจะมองอย่างไรนั้นก็เป็นหญิงงามตัวน้อยนี่เอง คุณหนูทั้งสองเหมือนฮูหยิน หน้าตาสะสวยจริงๆเจ้าค่ะ เด็กรับใช้ถูกไปซูชิน ที่สวมชุดกระโปรงสีม่วง มีแถบผ้าปักลายกุหลาบคาดเอวดึงดูด จนลูกตาแทบถลนออกมา คราแรกที่เห็นฮูหยินท่านนี้ ใบหน้าซูบผอม ไม่คิดว่าเมื่อแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วจะเป็นหญิงงามคนหนึ่งเลยทีเดียว ของมันก็แน่อยู่แล้ว แม่ข้าเป็นหญิงงาม พวกข้าจะไม่สวยได้หรือ มอเสี่ยวมอเห็นแม่ของนางสวมชุดใหม่ ทุกคนในร้านก็พากันมองพวกนางแม่ลูก เฒ่าแก่รับเงินก็ลืมทอนเงินลูกค้าซ้ำยังยิ้มอีกด้วย นับว่าโชคดีที่นางแต้มแป้งให้ท่านแม่บวกกับเสื้อผ้าชุดนี้ เรียกได้ว่าเทียบชั้นสนมในวังได้งามเหลือเกิน ถึงว่าทำไมสนมอี้จึงพอใจแม่ของนาง สง่างามและเพียบพร้อม เถียนโหยกูมันไม่เหมาะสมกับท่านแม่เลยจริงๆ ใช่เลยใช่เลย เด็กรับใช้ต้องการตบปากตนเองเสียจริง ขอมองสามแม่ลูกที่สง่างามเช่นนี้เป็นขอทานได้เช่นไร สมควรตายจริงๆ ตายายอย่าเหลวไหล รีบไปจ่ายเงิน แล้วจะไปซื้อกระดาษอีกไม่ใช่หรือ ไปซูฉินเห็นผู้คนจับจ้องที่นาง ใบหน้าก็แดงระเรื่อ เสี่ยวซือเสี่ยวซือ มอเสี่ยวมอเรียกอยู่หลายทีเด็กรับใช้ยังคงจ้องแม่ของนางเหม่อลอย มอเสี่ยวมอจึงเตะเข้าไปที มองพอแล้วหรือยัง มาหยิบชุดให้ข้าอีกชุด อ๋อได้ขอรับ เด็กรับใช้ได้สติคืนมา กูรีกูจอไปหยิบชุดที่พวกนางใส่ได้มา เสื้อผ้า6ชุดทั้งหมด3ตำลึง120เหวิน เสื้อผ้าเหล่านี้มีราคาเท่านี้ เท่าแก่ขอเลขกลมๆหน่อย มอเสี่ยวมอยืนชะโงกหน้าอยู่หน้าโต๊ะเครื่องคิดเลข คิดจะต่อรองราคากับเท่าแก่ ได้เลยได้เลย ลูกค้าท่านนี้เป็นหูหินจากจวนใดหรือขอรับมิเคยเห็นท่านมาที่ร้านมาก่อน เท่าแก่นั้นเห็นไปซูฉินก็จ้องตาเป็นมัน ข้า ไปซูฉินหน้าแดงก่ำพึมพำว่า ข้ามิใช่ฮูหยินจากจวนใดหรอก ข้าก็เป็นแค่หญิงชาวบ้าน หญิงชาวบ้านหรือ เท่าแก่มองอย่างไรไปซูฉินก็ไม่เหมือนหญิงชาวบ้านทั่วไป แค่ลักษณะเวลาแต่งกายฮูหยินในจวนทั่วไป ก็ไม่มีทางแต่งได้สง่างามปานนี้ นี่เท่าแก่ ท่านยังจะขายอยู่หรือไม่ รับเงินไปสิ มอเสี่ยวมอเห็นแม่ของตนไปที่สนใจแบบนี้ แม้แต่เท่าแก่กับเด็กรับใช้อย่างแย่งกันตีสนิทกับท่านแม่นาง นางมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่มีใครมองนางเลยหรือ นางก็สวยไม่หยอกเหมือนกันไหมเล่า แค่ยังไม่โตก็เท่านั้น ลดราคาให้พวกท่าน120เหวินจ่ายแค่3ตำลึงก็พอแล้ว เสื้อผ้าที่พวกท่านเลือกเป็นผ้าเนื้อดีทั้งนั้น การตัดเย็บก็ละเอียดประณีต เท่าแก่พูดจบก็หันหลัง หยิบห่อผ้าห่อตัวทารกออกมาให้โต๊ะคิดเงิน ฮูหยินลูกค้าสั่งตัดที่ร้านข้าจ่ายค่ามัดจำแล้วไม่เอา ข้าเห็นฮูหยินอุ้มทารกแรกเกิด ข้ามาให้ท่านจะดีกว่า เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ต่อไปฮูหยินต้องมาอุดหนุนร้านข้าบ่อยๆนะขอรับ มันจะ เช่นนั้นก็ขอบคุณเท่าแก่มาก มอเสี่ยวมอไม่รอให้แม่ของนางปฏิเสธนางก็ชิงทับมาเสียเลย บุรุษเห็นหญิงงามต่างก็เกิดความสนใจอย่างเลี่ยงไม่ได้ มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ของชิ้นนี้ไม่เอาก็น่าเสียดาย น้องเล็กของนางต้องได้ใช้แน่ๆ ใหญ่ไม่รับเล่า ไม่เป็นไร ต่อไปพวกท่านต้องมาอุดหนุนร้านเราบ่อยๆก็แล้วกัน เท่าแก่ยังคงจับจ้องไปซูฉินไม่วางตา มันก็แน่นอนอยู่แล้ว มอเสี่ยวมอเอ่ยขอบคุณอีกครั้ง รีบดึงแม่ของนางออกจากร้านเสื้อผ้า แต่ชนกับสะใภ้เล็กสกุลหานที่กำลังรีบรุดเข้ามาพอดี ซอเล็ก ท่านมาได้อย่างไร จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ